สองเอา02
ค่ะ ช่างทำห้องน้ำที่วัดครูบาวัดป่าเนาะค่ะ
ครับ
เอาเพิ่นกำลังนั่ง
ฝันเอา
ค่ะ
ฝันครับฝัน
ฝันเอาคือฝันคมคักแท้
ก็มันฝันแหละก็มานอนอยู่นี่ก็มาอยู่แต่แถวนี้แหละ
ครับฝันว่าผู้มันบอกหรือ
เขามันเห็นเลยครับ มันเห็น
เห็นเป็นตัวเลขเลย
มันเห็นเป็นตัวเลขอะนะ
ครับผม
อันนี้ก็
เก่า FC ใหม่
ผมมาฝัน
ยังบ่ทันได้รู้
ผมนอนหันผมก็มาฝัน เห็น96กันนะงวดนี้เด้
ครับ
ฝันจังใด
ผมฝันว่าผมไปใส่ดอก แต่ว่าไปน้ำเขาเนี่ยแหละครับ ไปน้ำเขานี่เลย
ค่ะ
ผมเห็น96เลขนะเห็นเลขมันลอยอยู่ ผมเห็นแค่96กันนะผมเห็นแวบๆอะนะเห็นพอล่างๆเข้าแต่ก็ชัดอยู่
ครับผม
เห็น96
วันนี้ฝันได้สองตัววันวะ
ครับ14นี่คือ ผมฝันงวดก้อนนั่นผมยังมักอยู่นะเลข14
อ๋อยังมักอยู่
ยังมักครับ เพราะว่าผมฝันผมนอนอยู่พระประธานนั่นผมยังฝันอยู่
ค่ะ
ผมว่าผมจะเอาเข็มนะแท่งกลางหลังเขาผีนะ
ครับผม
ผมว่ามันยัง14อยู่ผมมักแห้ง
โอ้14คือติดไปน้ำเนาะ
ๆครับติดไว้น้ำครับ
ครับผม
ผมให้ติดไว้สองตูประตูนี่แหละ
ค่ะ
ให้เน้นเอาบนรางเด้อครับอย่าให้จับคู่เดี๋ยวมันสิลุยอีก
ค่ะ
ให้จับคู่เอาครับ
ครับ
กลับน้ำเนาะ FC กลับน้ำกันแล้วกันใครจะมา
ซาเลขผมบ่ต้องกลับก็ได้ดอก
ก็ต้องกลับตรงๆเลยบ่
บ่กลับเลย
มั่นใจเลยนะ96กับ14เนาะ
ครับ ผมบ่ให้กลับดอกเลขผมบ่เคยให้กลับ
96 กับ 14 เนาะ
ครับ
แต่ว่าทุกที่ก็เห็นได้สามตัวนี่บ่มีสามตัวบ่คือจังไดรอบนี้
ครับรอบนี้ยังบ่เห็นเลย
ฝันแม่นบ่ค่ะนี่
ฝันครับฝัน แต่ผมเห็นตัวเลขนะเห็น96ครับ
เห็นตัวเลขเนี่ยเห็นชัดๆเลย
ตัวเลข 96ชัด
เห็น96
96นี่บนล่างไว้เลยพี่น้องที่เนาะ
เอาเลยครับ จับเอาให้ผมจับคู่มันจะเป็นครับ
ตัว
ผมมักทั้งสองตัวเลยครับ เด่นในทั้งสองตัว
เนี่ยเห็นทั้งสองตัวเลย
เนี่ยเห็นสองตัวเลย
ครับ
นะครับ
ผมเน้นให้ทั้งสองตัวเลย กันยานกันว่า96มันอาจจะขึ้นบนกันว่า14เนี่ยอาจมันจะเป็นล่างนะ
ครับผม
ค่ะ โอ้ยมาหันเอาตังไลาย
บนล่างได้เลยเนาะบนล่างได้เลย
ครับ บนล่างเลยครับ
ก็คือ
สิตามอีกบ่ผู้ขาด
สองหางนี่แหละครับ
บนล่างเลย
โอ้
เลขวายตัวพาไปเลขฝันเนาะ
ครับเลขฝันเลขบ่หลายตัว
เลขบ่หลายตัวแต่ว่าเป็นบนล่างได้เพราะว่ามันเป็นเลขฝันบ่เป็นเลขคำนวณเนาะ
ครับ
แต่ว่างวดที่แล้วก็คือว่า657ถึงเลขอันเนาะ
โอ้ยผมไปซื้อบักว่ามันไม่ได้หน่วยได้วงหนึ่งนะ
นั่นบอก
เป็นน้ำ 675
675
ครับ
675
โอเคแตกสามตัวตัวนี้
กันมานี่ กันบัดนี้ผมก็ไปซื้อเอาอ่ะ705ผมก็ไปได้ตัดเขากันเนาะผมก็หาหมอง
อ๋อ
อ๋อเรียกว่าได้ซ้ำ
ซื้อบ่ได้บ่ได้ซ้ำผมว่าจะเอามาแตกไปแล้ววังหนึ่งนี่
ครับผม
คือว่ามันกัดแล้วก็เลยบ่ซื้อเลยเหมือนเฮาแหละเฮากัดแล้วเฮาก็บ่ซื้อเลย
ครับ บ่ซื้อเลยกันมากันในใจครึ่งเนี่ยผมสิบ่เอาเลย
อืม
กระเจี๊ยบแตก
ว่ามันสิสามตัวแตกเลยว่ามื้อหนึงเนาะ
ครับ ผมว่าจะเอามันแตกไปแล้ว
เกียบคนนี้ล่ะ98
เกือบเนาะ
7
675เนาะ
โอ้ 675
นั่นโอ้
675
แค่แต้มเดียวเนาะ
ครับ
เนาะ
ฝันแม่นอีหลีเนาะค่ะ
ผมว่าจะเอามาแตกไปได้
ฝันแม่นอีหลี ค่ะ
แต่75นี่มาแท้ถือ
ปัดสองตัวปัดเข้ากันบัดนี้ผมเลยหาหมองซื้อบ่ได้
เกือบแตกสามตัว ครับ
ค่ะ
มันกันแล้วเด้
กันติ
ค่ะ
ครับ
โชว์หน่อยค่ะ ช่าง
อ่ะไอ้พ่อช่างคนโชว์นะครับ
เอาโหลดครับมาหลายปานนี้คือสิเข่าอยู่ดอกม่วนนี่
ครับวันนี้มาหลายแท้เข่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะดึงภาพไม่เบิ่งพี่น้อง FC ชัดเจนกันเนาะนะครับผม
ที่กัน
เพิ่นชื่ออะไร
ครับ
ฮะ
เห็นบ่ครับทั้งนั้น
มันขอเขียนว่าอันนั้นเด้
ค่ะ
96 กับ
ดังแล้ว
14นะครับ
ตัวหนังสือขอบว่าอันนั้น ช่างทำห้องน้ำ
นะครับผม
ผมก็เอาสร้างให้ผมเกี่ยวชื่อเรา
ฮะ
ผมเคยลงชื่อเรา
บ่
เคยลงซื้อวัน
ซื้อหยัง
ช่างนรงค์
อ๋อช่างนรงค์
เป็นช่างณรงค์บ่
เออกับช่างทำห้องน้ำช่างนรงค์นี่แหละ
โอ้นี่ว่าช่างทำห้องน้ำช่างนรงค์
เออ
อะไรครับ
คนเดียวกัน
วิวเป็นแสน
ตลาด
บ่
ยอดวิวเป็นแสน
บ่
ครับ
<laughs> พอเพชรเนี่ย
เอา เจ้าเขียนซื้อเจ้าโลกเห็นไหมเอา
ลงตัวอะไรครับ
นรงค์เขียนอะไรเนาะ
ผมเขียนว่างามครับ
ณ
เอาโลกไปเลยเอาไล่เส้นเจ้าพ่
รงค์ รอเรือ
เอาไล่
อมเอา
งองูนอนเนน
เส้นเลยเอาไล่เส้นแล้วก็โซ่เลย
อ่า
กลัน
เราเรียก
เอาอ่ะ
เอานรงค์ซื่อๆเนาะ
สร้างอันนี้แหละแม่ครัว
เนี่ยเด้เพิ่นกำลังสิเขียน
ค่ะ
ที่ด่างซ่องเบาเถา
เพิ่นสิเขียนให้นี่
ค่ะ
ตัวอะไร
เดี๋ยวเพิ่นจะเดี๋ยว
รอเรือ งองู
เขียนให้กับมือเลยใบรอบเนี้ย
พอเพชรทับเอาน้ำเพิ่นอ่ะเพิ่นกำลังเขียนชื่อเพิ่นนั่น
มีลายเส้นอยู่
มีลายเส้นของเพิ่นนั่น
ดอเด็ก งองูดอเด็กกรันนังวะ
นี่
เอาชื่อเพิ่น
นี่ครับ
จับค่ะ
นั่น
นี่ครับนี่ครับ
จับขึ้นจับขึ้นคือเก่าล่ะค่ะ
สร้างทางห้องน้ำช่างนรงค์
อ้าวณรงค์นะครับพี่น้อง FC
นี่มีลายเส้นให้พร้อม
นะครับ มีลายเส้นโลโก้พร้อม
โลโก้
ครับ
เอา
ผ่านดาราเนาะแล้วมาเร็ว
ดาราเลยรูปรอได้วันนี้รูปรอพ่อมึงแต่งตัว
อ่า
ก็
นะฮะ
สองสาวหรือว่าออกกล้องวะนะ
<laughs> เด็กติดอยู่
เอานะครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ
ค่ะ
งวดนี้ รับรองว่า
บ่หลายโตดอกครับ เอาโลด
รับรองว่าหนาวแท้เมื่อนี้
อันพอสร้างอวยมาตั้งเพียงให้เห็นน้ำเนี่ย
นะครับ
แมนแมนแมนโอ้ยคนละ
อ่า
ไว้ตั้งปี
ตูดกล้อง
เอาพี่น้อง
แล้วเนาะ
น้ำอยู่
แคปหน้าจอนะครับเด้อ96กับ 14
ข่อยมือไม่คนละตูดกล้องน้ำ
ข้อคนละเอียงอยู่แล้วล่ะพี่ เอาสิเป็นจังสี่ไหมพ่อโอ้
จังซี่บ่ครับ
คือกันกับออกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเออ
เล ขมันก็เรียนอยู่สินะ
ครับผม
คือกันกับออกรางวัลที่หนึ่งกัน
ทราบบ่เห็นน่ะนะ
เอาครับผู้ชมบอก
ครับ
บ่ม่วนกันเด้อค่ะ
มวนกันนะคะมาหลายทีมงานมาหลายนะเพิ่งจะย้ำไงใจแล้วนั่น
ครับครับครับ
ครับผม
น่ะ
เอา
คือมีเนาะคือมีเนาะนี่
แล้วระบอครับไง
มาแล้วล่ะหันมาพี่บาดนีหนูที่เก็บเต็มเต็มละ
FC ได้แล้วบ่ครับ
เอา
กัน
แล้ว
นี่เนาะเอา
ดีต่อมาได้สองคลิป
ค่ะ
อ่ะ
ครับผมเอาขอบคุณขอบคุณพ่อช่างณรงค์
มันแล้วหลาย
ขอบคุณครับ
กันนะครับที่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ช่างทำน้ำกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อยู่ตรงนี้
ให้
ครับให้โชคให้
นะครับ
สุกๆ
หมานทุก
งวดนี้
มันๆปังๆเด้
คนนะครับเด้อ
อ
ขอให้พี่ปังกันเนาะ
ครับครับครับ
ครับผม
ค่ะ
ตามนี้นะครับ
ขอให้นายช่าง
ครับครับ
6
อาอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนเด้อ
96 กับ 14
ครับสาธุ
ค่ะ
ครับผม
96 กับ 14เอาครับผู้ชมแคปหน้าจอไว้ตามนี้กันแล้วกันเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางของ ช่างทำห้องน้ำหรือว่าช่างณรงค์นะคะ กำลังมาแรงในช่วงนี้ฝากติดตามไว้ในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างเด็ดๆดีๆจะมานำเสนออีกที่หนึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นอนนี่บ่มี มันบ่มีที่ผม
ค่ะก็ได้ยินนำกันแล้วเนาะค่ะว่า ช่างทำห้องน้ำเลขเพิ่นเข้ามาสามงวดติดเพิ่งจะหลุดงวดที่แล้วแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันได้อยู่เด้657แต่ว่าเพิ่นไปหาบ่ได้เพิ่นว่าหอดมือมันเพิ่นละไปหาบ่ได้เอางวดนี้ตามต่อช่างทำห้องน้ำหรือว่าช่างณรงค์เนาะค่ะ นี่แนวทางของเพิ่นบ่หลายตัวเด้อค่ะ แนวทางของเพิ่นนี่มี เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันได้96กับ14เพิ่นว่าเพิ่นมักทั้งสองตัวเพิ่นว่า ชอบทั้งสองตัวเนาะค่ะ เอา นี่ล่ะเป็นบทลางเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อกันบอดกันหยังกะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คือ กันว่ากลับน้ำเนแล้วก็เป็นบทลาง หน่อยคู่มากค่ะ หน่อยคู่มากแล้วก็ นาเลนนาติดตามเนาะค่ะ ช่างทำห้องน้ำเคยแตกมาแล้ว สามงวดซ้อนเนาะค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำให้ครูบา เพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะค่ะ นี่ล่ะคนบุญเพิ่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดบุญแล้วก็ เพิ่นก็เลยมาฝันเจ้าที่เจ้าฐานที่นี่แหล้วเนาะค่ะ เพิ่นมาให้ความฝันของ ช่างณรงค์หรือว่าช่างทำห้องน้ำเนาะค่ะ อันคำว่าฝันเพิ่นละว่าเป็นเลขเลยแหมแม่ครัว เอาแสดงว่าเพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะ เจ้าที่ภูมิแห่งนี้เนาะค่ะ ให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้บริเวณวัดครูบาเนี่ยแหล้วเนาะค่ะ กะมาหาครูบาก็เลยเห็นช่าง ทำห้องน้ำนี่ ฝันหลายงวดแม่ครัวกับเพิ่งได้คลิปแรกเนาะค่ะ เอา ถ้าเป็นจังใดหรือแบบใดให้ FC เอาไปพิจารณาเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งว่า ชอบกะจัด บ่มักกะพัดไปเนาะค่ะ ทุกสำนัก ทุกอาจารย์มีเข่ามีหลุดมีออกเด้อทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ให้พิจารณา เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ